ก็ถึงตอนนี้ต้องล้างหน้าออกกำลังกายยืดเส้นให้ดีรูปเนื้อรูปตัวอาบน้ำก่อนนั่ง หรือพักผ่อนให้เต็มที่พักผ่อนให้เต็มที่แล้วออกกำลังกาย แล้วก็ล้างหน้าล้าง ให้เต็มที่ แล้วก็อาบน้ำล้างหน้า ให้รู้สึกว่าสบาย แล้วก็นั่ง เพื่อที่จะให้ร่างกายนั้นได้ alert กรณีที่เราง่วงนั้นพระพุทธเจ้าก็สอน ให้ลืมตาบ้าง ให้เปลี่ยนอิริยาบถบ้าง ให้เหลียวแลดูทิศทั้งหลายบ้าง ให้เอาไม้ย้อนช่องหูบ้าง แต่เราพักผ่อนเต็มที่แล้วรับรองว่าเราไม่ง่วงแต่ถ้ายังง่วงอยู่ ที่พระเจ้าท่านตรัสสอนมาในพระไตรปิฎกนั้น บางคนนั่งฟังธรรมเอามือ <laughs> ขีดดินบางคนเอามือเขย่าต้นไม้ <laughs> บางคนหลับ ผมก็ตัดว่าที่เอามือขีดดินเขียนดินนั่นก็ไส้เดือน500ชาติที่เขย่าต้นไม้ลิง500ชาติที่หลับนั่น เป็นงูเหลือมมา500ชาติเพราะนั้น เราต้องแก้ไขให้ได้ก็คือว่าพักผ่อนให้เต็มที่ พักผ่อนให้เต็มที่ อาบน้ำยืดเส้นให้คลาย อาบน้ำให้สบายแล้วนั่ง และอธิษฐานจิตเรียกบุญทุกบุญให้เรานั้นไม่หลับเจริญพร